เว็บเทรดเกาหลีใต้ถอน Litecoin ออกจากกระดาน สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม ขอต้อนรับพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ที่ติดตามข่าวสาร Cryptocurrency ครับ ผ่านทาง Cryptotalk ครับ ทุกวันเวลา แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ ไม่ว่าคุณนะฮะจะอยู่ที่ไหนในโลกก็ตามนะฮะ สามารถดูได้เลยนะฮะ ผ่านทางช่อง zacknowbody ครับผม แล้วก็ขอต้อนรับหน้าใหม่น้องใหม่ทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่วงการนี้นะครับผม วันนี้มีหนึ่งข่าวจากฝั่งเกาหลีใต้ครับมาฝากกันนะครับ ก็เป็นข่าวที่อาจจะดูไม่สู้ดีนักนะครับ แต่ว่าก็เป็นการเอ่อ เคลื่อนไหวนะฮะอย่างหนึ่งเช่นกันที่สำคัญมากๆนะฮะในวงการคริปโตครับ เว็บเทรดคริปโตรายใหญ่ในเกาหลีใต้ครับประกาศถอนเหรียญ Litecoin หรือว่า แอล ที ซี ฮะออกจากกระดานแล้วนะครับอืมมาดูกันที่ครับว่าเนื้อหาว่ายังไงบ้างนะครับเขาบอกว่า เว็บเทรดคริปโตรายใหญ่ในเกาหลีใต้ครับได้ถอนเหรียญ Litecoin ครับออกจากกระดานแล้วหลังจากเครือข่ายอัปเกรด Mimblewimble นะฮะหรือว่า MWeb นะครับที่เน้นความเป็นส่วนตัวครับในประกาศสาธารณะเมื่อวันเอ่อเมื่อช่วงวันพุธนะครับที่ผ่านมานะครับ อ้างถึงพระราชบัญญัติการรายงานและก็การใช้ข้อมูลธุรกรรมทางการเงินเฉพาะครับซึ่งห้ามการทำธุรกรรมที่ไม่ระบุชื่อเป็นเหตุผลหลักในการยุติ สนับสนุน แอล ที ซี นะครับผม การเพิกถอนเกิดขึ้นนะครับจากการอัปเกรด MWeb ครับที่รอคอยมานานซึ่งทำให้ธุรกรรม แอล ที ซี เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้นโดยการอัปเกรดนี้เผยแพร่เมื่อต้นปีนี้นะครับ เว็บเทรดคริปโตครับได้ติดต่อ Litecoin Foundation ครับเพื่อทำความเข้าใจการอัปเกรดที่เน้นความเป็นส่วนตัวและหลังจากการตรวจสอบอย่างละเอียดเว็บเทรดตัดสินใจที่จะยุติการสนับสนุนสำหรับธุรกรรม แอล ที ซี ครับโดยผู้ใช้มีเวลา สามสิบ วันในการถอนเงิน แอล ที ซี ออกจาก Upbit นะครับผมก็ในรายงานอย่างเป็นทางการเขากล่าวว่านะ เราตัดสินใจยุติการสนับสนุนธุรกรรมสำหรับ Litecoin เนื่องจากได้มีการพิจารณาแล้วว่าฟังก์ชันเสริมที่ไม่เปิดเผยข้อมูลธุรกรรมที่รวมอยู่ในการอัปเกรดเครือข่ายนี้สอดคล้องกับเทคโนโลยีการส่งข้อมูลที่ไม่ระบุตัวตน ภายใต้พระราชบัญญัติข้อมูลทางการเงินเฉพาะ ตามรายงานนะฮะจาก แปด BTC นะฮะระบุว่าเว็บเทรดคริปโตรายใหญ่ ห้า แห่งได้แก่ Upbit Bithumb Coinone Korbit และ GoPax นะครับได้เพิกถอน แอล ที ซี นะออกจากแพลตฟอร์มแล้วนะครับ Upbit และเว็บเทรดคริปโตรายใหญ่อื่นๆนะฮะได้ออกคำเตือนสำหรับนักลงทุนในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนพฤษภาคมนะครับโดยให้คำแนะนำเกี่ยวกับความเสี่ยงด้านกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับธุรกรรมที่เป็นความลับครับ เกาหลีใต้มีกฎระเบียบด้านคริปโตที่เข้มงวดที่สุดในโลกครับแล้วก็พระราชบัญญัติข้อมูลทางการเงินเฉพาะก็เป็นหนึ่งในนั้นนะฮะภายใต้กฎดังกล่าวเว็บเทรดคริปโตเนี่ยจะต้องบังคับใช้อย่างเข้มงวดซึ่งลูกค้าจะต้องผ่าน เค วาย ซี ครับเพื่อป้องกันการฟอกเงินครับแล้วก็ห้ามทำธุรกรรมที่ไม่เปิดเผยตัวอย่างไรก็ตามครับการเพิกถอน แอล ที ซี ครับได้รับการ คาดหวังอย่างสูงครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากได้รับคำเตือนจากเว็บเทรดเมื่อต้นปีนี้ครับโดยที่ผ่านมาเว็บเทรดได้เพิกถอนเหรียญความเป็นส่วนตัวอื่นๆหลายเหรียญในอดีตเช่นกันนะครับ ก็ จะว่าเป็นข่าวไม่ดีก็คือไม่ดีนะจะว่ามัน มันเป็นเขาเรียกอะไรดีล่ะการส่งสัญญาณอย่างหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ cryptocurrency เนี่ยฮะเขาก็จริงๆแล้วเขาต้องการความเป็นส่วนตัวนะต้องการตัดตัวเองออกจากระบบการรวมศูนย์ต่างๆนะหรือว่า ต้องมาคอยยืนยันตัวตนต่างๆนะครับแต่ว่าเว็บเทรดเองนะหรือแม้แต่เออเอาจริงนะหน่วยงานรัฐเองก็ต้องการให้ คนที่ใช้ cryptocurrency เนี่ยเปิดเผยตัวตนทำ เค วาย ซี นะฮะเพื่อป้องกันการฟอกเงินทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ระบบบล็อกเชนมันสร้างมาเพื่อเพื่อที่จะลดไอ้ขั้นตอนพวกนี้ออกไปนะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะพอเทคโนโลยีใหม่กับ กฎเก่าๆมันมาเจอกันมันปะทะกันมันก็ต้องมีการอย่างเงี้ยนะฮะต่อสู้กันคานอำนาจกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ในช่วงนี้ อาจจะยังไม่ใช่ชัยชนะของวงการบล็อกเชนซะทีเดียว ฉะนั้นจึงไม่แปลกครับที่เราจะต้องยังคงอยู่ใต้กฎหมายต่างๆอยู่ต่อไป หรือเนี่ยในอนาคตเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น stable coin ต่างๆออกมาหรือว่าเอ่อ ซี บี ดี ซี ต่างๆออกมาเนี่ยมันก็เพื่อเป็นการควบคุมนะโดยเฉพาะนะควบคุมคนควบคุมธุรกรรมการเงินต่างๆอืมการที่เราวาดฝันถึงอนาคตที่จะ ไร้การควบคุมนะเป็นอิสระนะในระบบบล็อกเชน มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้แต่อาจจะไม่เร็วๆนี้นะครับไม่เร็วๆนี้นะครับเพราะอะไรมันผมว่าไอ้เรื่องของการกลัวการฟอกเงินนะมันเป็นมันเป็นข้ออ้างหนึ่งก็แล้วกันแต่มันผมว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์มากกว่าคือถ้าประชาชนสามารถนะทำธุรกรรมการเงินได้แบบอิสระโดยไม่ผ่านรัฐไม่ผ่านสถาบันการเงินเก่าๆนะฮะไม่ผ่านไม่ผ่านองค์กรกลางเก่าๆ ธนาคารอะไรพวกนี้นะฮะ กลุ่มอำนาจเหล่านั้นเนี่ยเสียผลประโยชน์อย่างแน่นอนแล้วก็เยอะด้วยนะครับ มันก็ไม่ต่างกับที่ก่อนหน้านี้นะที่มีเศรษฐีนะฮะโยกย้ายเงินออกนอกประเทศผ่านทาง ยู เอส ดี ที อะไรแบบเนี้ยผมว่า ธนาคารก็มีหึ่มๆเหมือนกันนึกออกใช่ไหมมันมันเป็นเรื่องของการสูญเสียผลประโยชน์นะครับอืมเราก็เข้าใจได้แล้วเรื่องนี้ Litecoin ก็ถามว่ามันมองในมุมมองหนึ่งมันผิดไหมมันก็ไม่ได้ผิดนะครับเพราะว่าเขามีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นแต่ในมุมของทางกฎหมายของเกาหลีใต้เนี่ยมันผิดไงก็ยูไม่เปิดเผยฉะนั้นเขาก็ให้ถอนออกจากกระดานซะนะครับ ก็นะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงครับใครที่เป็นคนใหม่อาจจะแบบยังงงๆอยู่นะฮะแต่ว่าใครที่อยู่มานานแล้วผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เคยชินได้นะฮะเราเราเจอกันบ่อยๆกับเรื่องพวกนี้นะครับ เอ่อมันเป็นปัญหา ที่ยังคงมีอยู่เรื่อยๆครับในเรื่องของ กระดานเทรดต่างๆนะเรื่องของเหรียญต่างๆนะฮะยิ่งถ้าพอพูดถึงเอ่อพวก กระดานที่เป็นเอ่อเขาเรียกอะไร DeFi ต่างๆนะก็จะยิ่งแบบคือมันลึกเข้าไปอีกอะนึกออกมาคือมันมันมีความอิสระมากขึ้นแต่เราก็เห็นอยู่ว่าพออิสระมากไม่ถูกควบคุมโดยอ่าโดยองค์กร องค์กรกลางหรือว่าอำนาจรัฐต่างๆมันก็มีเรื่องของ scam เยอะมีเรื่องของ rug pull เยอะ มันก็มีทั้งดีและเสียในในเวลาเดียวกันนะครับโอเคเอาเป็นว่าเรื่องนี้ จับตาดูต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่า Litecoin จะ เป็นยังไงหลังจากนี้นะครับราคาจะจะร่วงหรือจะ ดีขึ้นอันนี้ตอบไม่ได้ก็ดูต่อไปนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่วย support นิดนึงนะฮะถ้าถ้าเกิดว่าอยาก support อย่างเป็นทางการคุณสามารถกดปุ่มจอยได้เลยครับปุ่มจอยอยู่ใต้คลิปทุกคลิปในช่องนี้นะครับสามารถเลือกเป็น member ของช่องได้นะฮะจะเป็นแบบแฟน big fan super exclusive fan นะฮะเลือกที่จะเปย์รายเดือนอ่าเติมพลังให้กับช่องนี้นะครับ ก็แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะ เติมพลังให้ผมเป็นเงินบาทนะเติมค่าชานมให้ผมนะผมชอบดื่มชานมไข่มุกนะฮะ ก็โอนมาได้ครับผ่านทาง True Money Wallet ผ่านทาง KBank นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะโอนเป็น ยู เอส ดี ที กับ บี ยู เอส ดี ก็สามารถที่จะเลื่อนลงไปใต้คลิปนี้แล้วก็ Copy นะฮะ Wallet Address ของผมนะฮะแล้วก็โอนได้เลยนะครับผม ก็เท่าไหร่ก็ได้ฮะตามใจคุณฮะนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติดตามทุกคลิปนะไม่ให้พลาดเลยทุกคอนเทนต์จากช่องนี้นะครับสามารถกด subscribe กดกระดิ่งได้เลยนะครับกดครั้งเดียวพอนะเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยคุณจะไม่พลาดทุกคลิปดีๆจากช่องนี้อย่างแน่นอนฮะผมจะพยายามทำคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ